Mind&Nat
ลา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 
เอ๊ะเอะบันนี่ นี่เธอทำอะไรอยู่น่ะ
บันนี่กำลังดูว่าบันนี่จะทำบ้านสีรุ้งดีหรือเปล่า เพราะนี่มันเป็นเนื้อไม้สีธรรมชาติธรรมชาติ บันนี่ไม่ค่อยชอบสีปกติเท่าไหร่นะ ก็มันไม่ตกกะปิอะนะ มันจะสวย
งั้นเธอก็กำลังจะตกแต่งบ้านใช่ไหมเนี่ย
ใช่ I'm gonna decorate this is my house.
โอ้แต่ว่าอันนี้มันเป็นบ้านเปล่าเลยนี่นา
Oh, this is only house, you know there is no color yet.
อ๋อ
<laughs> บันนี่โกอินเตอร์นิดหน่อยนะชายเกิลนี่นี่บันนี่จะใส่สีรุ้งไปเป็นไง
<laughs>
มันวูบวาบวูบวาบดีนะ มันลายตาดีชายเกิลชอบไหม
โอ้ฉันก็ว่ามันก็สวยดีนะบ้านสีรุ้งเนี่ย
สวยไปอีกแบบนะชายเกิลนะ แต่ไม่ใส่ก็จะสวยกว่านี้ใช่ไหม
<laughs> ฉันก็ว่างั้นแหละเออฉันรู้สึกเวียนหัวพอดูบ้านเธอน่ะ
แต่มันสวยมากเลยนะชายเกิลเธอไม่ชอบหรอ
ไหน
บ้านสีรุ้งเชียวนั้นเนี่ย
โอ้ตอนนี้ฉันเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
ว้าว เป็นไงล่ะชายเกิลบ้านสีรุ้งน่ะ
ก็ดูสดใสไปอีกแบบนะว่าแต่บันนี่ในบ้านเธอยังไม่มีโซฟา มีโต๊ะวางของเลยเธอไม่จัดการลองวางดูสักหน่อยเหรอ
อืมมันวางไม่ได้อะชายเกิลเพราะว่าบันนี่ไม่มีตังค์แล้ว
อ้าวแล้วอย่างนี้จะทำยังไงน่ะทุกคนช่วยกดไลค์ให้บันนี่หน่อย
เอ๊ะบันนี่ตั้งกำแพงสีรุ้งนี่ไม่ได้เลยชายเกิลไม่รู้เป็นอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้
เอ
my god โอ้แม่เจ้าบันนี่อยากจะบ้าตายจริงๆเชียว นี่เลยถ้างั้น อันนี้ก็ตั้งไม่ได้ไม่ตั้งละกัน เอ๊ะนั่งนั่งไปก็จะรู้สึกลายตาเหมือนกันเนี่ยอู้อู้
เออเออเออเป็นอะไร
อุ้ยมันลายตาชายเกิลมันลายตา
เออเธออย่าเธอเธออย่าเพิ่งอ้วกในบ้านนะ
ฉันไม่อ้วกหรอกชายเกิลบ้านมันลายตามากเลยนะใช่ว่าเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าชายเกิล
โอ้ไปเถอะไปเถอะโอ้
โอ้
เออ บันนี่
เอ่มชายเกิลเข้าเข้าบ้านเข้าบ้านไป
เข้าบ้าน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 ด่วน โอ
เอ้ยปิดประตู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 ปิดปิดปิด
้ ปิดปิด เฮ้ย
นี่ล็อกเลย <laughs> เข้าไม่ได้แล้วโดนขังไว้นอกบ้านอิวอิวเอว
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย
เอ้เราไม่ได้โดนขังเนาะชายเกิลเขาโดนขังนอกบ้านเนาะ
ใช่เขาโดนขังนอกบ้านส่วนเราอยู่ในบ้านเราปลอดภัยโอ้ไม่ไม่ไม่โอ
ว้า แล้ว ความปลอด้ภัยไม่มีอยู่จริงชายเกิลหนีสิรออะไรล่ะติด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 ฉันพามาหาเธอแล้วชายเกิลว้า
ฮึบ ว้าว
มาที่กันเอง มาที่กันเองกระโดด
อ้าโอ้โอ้
วิ่งหนีต่อว้า มาสิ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 นี่ชายเกิลพาเธอมาอยู่หลังบ้านนี
โอ้ โอ้ว้าวว้าว
่ ว้าย ไม่รอดก็คือไม่รอดอะนะต้องยอมนะเนาะ
เฮ้ย บันนี่ฉันว่านะเพราะอสูรตัวนี้มันมีหกตาแน่ๆเลยนะมันเลยจับจ้องเราเร็วมากนะ
จริงด้วยชายเกิล เป็นไงล่ะชายเกิลบ้านสีรุ้งของบันนี่อีกหลังหนึ่งหลังนี้เนี่ยบันนี่เชื่อว่าจะต้องกันได้แน่นอนเลยสัตว์ประหลาดมาเนี่ยจะต้องลายตาตาลายปวดหัวปวดตัวปวดไปหมดเลยบอกว่าเอ้ยวันหลังจะไม่มาแล้วว่าหลังนี้แล้วนะแค่เห็นก็ปวดหัวปวดตัวปวดใจปวดไปหมดเลย
เฮ้ยฉันมีแผนแล้วบันนี่ในเมื่อเจ้าอสูรโคคุชิโบมันมีหกตาใช่ไหมเราเป็นบ้านสีรุ้งแบบนี้มันก็จะลายตาทั้งหกตาเลย
<laughs> อืม ถูกต้องชายเกิลแค่เห็นก็ปวดกระบาลแล้วบันนี่ไม่อยากจะบอกกันนะอืม
โหย นี่เราแค่สองตายังลายตาขนาดนี้ถ้าหกตาจะลายตาขนาดไหนน่ะ
ถูกต้องชายเกิลเป็นไงล่ะนี่คือแผนของบันนี่ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาหน่อยนะครับบันนี่จะได้รู้ว่าชอบบ้านหลังนี้นะคะนอนๆ
โอ้ยทุกคนให้คะแนนบ้านหลังนี้เท่าไหร่น่ะชายก็ให้สิบเต็มสิบไปเลย
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็เข้ามาสำรวจในบ้านกันดีกว่าว้าว นี่นี่กระเบื้องพื้นทั้งหมดต้องเป็นสีรุ้งเด็กคนนี้ก็ต้องสีรุ้งไปด้วยเลยวูบวาบวูบวาบไปเลย <laughs>
โอ้โห บันนี่เธอให้คะแนนบ้านเธอเท่าไหร่
โอ้บันนี่ให้สิบเต็มอยู่แล้วชายเกิลถ้าให้คะแนนบ้านตัวเองยังไงก็ต้องเต็มอยู่แล้วไม่มีทางที่จะให้น้อยหรอกเข้าใจบอ
เข้าใจแล้วแล้วทุกคนนะให้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกชายเกิลด้วยนะ
ใช่บันนี่กับชายเกิลจะได้รู้ชายเกิลว่าบ้านหลังนี้เราจะกันได้ไหมแต่ว่าเราจะไม่อยู่ชั้นนี้นะชายเกิลเราจะไปอยู่ชั้นบนสุดนี่มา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 ออกมา
เอ๊ะ ฉันบนสุดไปยังไงน่ะ
เราต้องปีนก่อน ต้องปีนชายเกิลต้องปีนทางที่จะขึ้นไปได้ที่ดีก็คือทางบันไดปีนบันไดลิงนั่นเองอเดิฟถึงแล้วเย้
<laughs>
<laughs>
ฉันกำลังขึ้นไป
เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าบ้านนี้ก็ลายตาเหมือนกับบ้านข้างล่าง
ฮึบ ฮ่าถึงแล้วถึงแล้วปึ๊บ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 
เร็วชายเกิลมันเร็ว
ปึ๊บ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 
มาแล้วชายเกิลจ้าชุดโกโกวาที่ชายเกิลอยากได้ชุดโกโกวาที่บันนี่อยากใส่ <laughs> ชุดโกโกวาซิมิซึคิดา
คือชุดอะไรอ่ะ
ก็ชุดโกโกวาที่ A E I O U ใส่ไงตุ๊กตา A E I O U น่ะอืม
อ๋อ ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
ว่าแต่
ว่าแต่
เจ้าหกตาเมื่อไหร่จะมาเนาะบันนี่อยากให้มามากเลยเนี่ยเจอบ้านบันนี่ไปเนี่ยจะต้องลายตาปวดหัวปวดหัวแน่เลย
ฮ่าฮ่า คือ
เอ้านั่นไงเฮ้ยมันหยุดมันหยุดชายเกิล
ฮ่า
ลายตาสิลายตาละสิอ่า
โอ้
อ่านั่นไงเห็นแค่เห็นก็ตกใจแล้วว่าดีเออ
โอ้ เออ เรารอดแน่เลย
ทุกคนดูสิมันไม่กล้าเข้ามาใช่เรารอดแน่เลยดูสิมันไม่กล้าเข้าใกล้เพราะมันกลัวปวดหัว
จริงด้วย
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้เริ่มสั่นเริ่มสั่น
stun stun ดูสิบันนี่มัน stun ไปแล้ว
โอ้มันสตัน เป็นไงล่ะเจอบันนี่บ้านบันนี่ไปเอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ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 
เออ stun stun จริงหรือเปล่า
สตันหรือเปล่าจริงหรือเปล่าว้าวว้าวว้าว
โอ้ถอยถอยถอยตาตาตาโอ้ยไม่ทันแล้วบันนี่
ว้าวถอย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 ไม่ทันแล้ว
โอ้ไหลไหลไหลตกบ้าน
ลงมานะเจ้าอสูรร้ายบังอาจยึดบ้านบันนี่ไปแล้ว นี่แน่ไงล่ะ
โอ
เจอ้บันนี่ยิง ลงมานะลงมานะ
โอ้มัน มันคลองบ้านเธอไปแล้วอุ้ย
ว้าวลงมาแล้วใจก็ว้าย
ว้าวว้าวตาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว้าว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 มันจะไล่บันนี่ว้าใจก็บันนี่กระโดดดึง
โอ้โอ้โอ้ บ้านกระจายนะโอ้นั่นเธอกระโดดหรือเธอโอ้มันมาแล้วมาแล้ว
ว้าว มันตามมันตามบันนี่มันตามบันนี่ใจก็ว้าวว้าวมันตามบันนี่มันตามบันนี่มันตามบันนี่
ตลกมากเลยนะ
มาสิเข้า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 มาสิว้าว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 
จัดกัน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 
ได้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 
ฉัน ฉัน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 คอยยิงฉัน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 คอยยิง
ได้
จะคอยยิงให้
ลากมาหาแจ็คเกิลแล้วจัดการเลย
อ้าว
<laughs> ไม่รอดบ้านหลังนี้ก็ไม่รอดแจ็คเกิล
เฮ้ย หลังนี้มันพังยับเยินแล้วนะบันนี่
นั่นนะสิไปเจอหลังต่อไปกันดีกว่า ว้าจ้า
อุ้ย
เจอบันนี่หน่อยอย่าเข้ามานะเจ้าอสูรนี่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 อืม
เมื่อกี้ โหเมื่อกี้จะบอกว่าตอนที่เธอตกลงมาน่ะตัวเธอแดงเลยนะ
จ้า
อุ้ย ฉันคิดว่าเธอต้องได้พลังจากไอ้แสงสีรุ้งแน่ๆเลยน่ะ
อืมธรรมดาชายเกิลคนมันจะมีพลังก็งี้แหละนะ
โอ้ นี่ไงบันนี่เธอออกมาตรงนี้ก่อนเธอออกมาหน้าบ้านเธอออกมาหน้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ยเธอตัวแดง แดงแจ๊แจ๋เลย
ว้าวตัวแดง มันนี่รู้สึกมีพลังว้าว มีพลังมากเลยครับทุกคน
โว้วเลือดขึ้นหน้า
โอ้เลือดขึ้นหน้าเลยเหรอชายเกิล ให้ตายเถอะนี่นี่เดี๋ยวเราเดินไปดูบันไดดีกว่า นี่ตึกนี่มีหลายชั้นนะครับทุกคนว่าแต่โอ้เราจะอยู่ชั้นไหนอะชายเกิลเพื่อให้ปลอดภัยจากเจ้าอสูรร้าย
เชคก็ว่าเราอยู่ชั้นดาดฟ้าดีกว่านะบันนี่น่าจะปลอดภัยที่สุดน่ะเพราะมันสูงที่สุด
ก็ ก็ไปกันสิชายเกิลรออะไรล่ะ
ไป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 เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทุกชั้นนี่มันก็เหมือนกันหมดเนาะทุกคนใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้นี่ไงเราอยู่ชั้นดาดฟ้าแล้วชายเกิลดูสิว้าวใครเห็นบันนี่บ้างเย่เย่เย่
ว้าวเราอยู่ชั้นบนสุดแล้วแต่ตอนนี้เราเพิ่งอยู่ชั้นที่ห้าเองบันนี่ฉันว่าเราไปอยู่บนดาดฟ้าเลยดีกว่าเธอรู้วิธีไปดาดฟ้าไหม
นี่ไงบันนี่ปีนอยู่ว้าบันนี่ถึงแล้วว้าวดาดฟ้าเป็นดาดฟ้าสีรุ้งด้วยเย่เราวิ่งเล่นได้ด้วยแถวนี้นะ
เออ เออปุ๊บ ฉันก็กำลังขึ้นไป
อืม ก็มาสิครัชรออะไรอยู่ล่ะชายเกิลมันเร็วมันเร็วโว
ฮ่าฉันก็ขึ้นมาแล้ว
้
ว้าว
ถ้าเกิดว่าบันนี่อยากขี่ฮอด้วยจะได้ไหมชายเกิลนี่เอาฮอออกมา
ว้าว เจ๋งไปเลยนะบันนี่โหมีฮออยู่แบบนี้ ฉันว่าถ้าบ้านพังเราก็พร้อมหนีแล้วแหละ
ยิงด้วยชายเกิลว้าวว่าแต่ชายเกิลเราสามารถดูกล้องวงจรปิดบ้านนี้ได้ไหมเนี่ย
โอ้ ได้สิ
ถ้าอย่างนั้นดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เจ้าปีศาจร้ายมันอยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นเลยนะ
ฉันก็ไม่เห็นนะชายเกิล
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้มันมาแล้วชายเกิลเธอว่าบ้านจะอยู่รอดไหมเนี่ย
ฉันก็ว่าต้องรอด ฉันก็ว่าต้องรอด
ว่าฉันฉันว่าไม่รอดนะ
ไง
ฉันขึ้นฮอก่อนเลยถ้างั้น stand by stand by
เฮ้ยบันนี่ มันกระโดดไม่ถึง จริงหรือเปล่า
ชายเกิลขึ้นมาเร็วขึ้นมาบนฮอก่อนเร็ว
โอ้ย เฮ
เตรียมห้นีเตรียมหนี
ย
mayday mayday ตึกจะพัง
ฉันก็เข้ามาแล้วบันนี่
บันนี่จะบินค้างไว้นะว้าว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 
โอ้โหโอ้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 
คอปเตอร์ลำนี้บังคับยากมากเลย mayday mayday
ว้าย โอ้
ว้า
บันนี่เออเออ
ไม่ได้ตายเพราะบ้านพังนะแต่เราตายเพราะเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย บันนี่ ดูสิ มันยืนชมผลงานอยู่นะ
นั่นนะสิชายเกิลว่าแต่มันเหลือซากอะไรบ้างเนี่ยเราไปดูบ้านกันดีกว่า
บันนี่ ดูบ้านสิ
ว้าวพังหมดเลยนะโอ้ยตายเถอะเจ้าปีศาจอสูรตัวนี้นี่มันโหดจริงๆเลยโหดเหมือนทุกตัวที่มีมาเลยนั้นเนี่ย
ใช่
อุ้ยบันไดก็พังฉันไม่สามารถขึ้นไปชั้นสองได้แล้วอะชายเกิล
เฮ้ยอย่างนี้ฉันว่าเราต้อง
เฮ้ย
renovate บ้านใหม่แล้วแหละ
อืมว่าแต่เราจะจัดการกับตัวนั้นยังไงดีถ้าเราจะต้อง
เอ๊ะ เออ
renovate โอ้มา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 แล้วชายเกิล
แต่แต่มันมาแล้วมันมาแล้วหนีอ่ะ
โอ้มาดิกระโดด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 
ฉันก็ฉันก็เข้าไม่ได
นี่นี่ว้ายจบ
้
กันเพียงเท่านี้
ฉันก็ว่าไม่ต้อง renovate แล้วแหละ ให้มันครองบ้านนี้ไปเลย
เอาไปเลย